สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีก คู่ระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของ True Bangkok United เตะที่สนามแพสสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาของบ้านเรานะครับ โดยผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นฝ่ายท่าเรือชนะไป หนึ่ง นัดและเสมอกัน สอง นัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของท่าเรือชนะ หนึ่ง แพ้ สอง นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับบุรีรัมย์ในช้าง เอฟ เอ คัพ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของแบงคอกชนะรวดทั้ง สาม นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะนครศรีธรรมราช หนึ่งประตูต่อศูนย์ในช้าง เอฟ เอ คัพเช่นกัน และในความพร้อมก่อนเกมของท่าเรือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าท่าเรือจะส่งลงในสนามในระบบ สี่ สี่ สอง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูสมพรยศ หลัง สี่ ตัวสุพนันบุรีรัตน์เฉลิมศักดิ์อักขี ธนบูรณ์เกษารัตน์เควินดีลมลำ ปีกขวาปกรณ์เปรมพัก ปีกซ้ายบดินทร์ผาลา กลางคู่ฟลานบรูโตส โนโมลิชิมุระ ส่วนหน้าคู่บาลอสทาเดลี่ และเฮมินตันซัวอาเรส และในส่วนความพร้อมของแบงคอกจะขาดทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่บาดเจ็บปิดเทอมยาวเพียงรายเดียว ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าแบงคอกจะส่งลงในสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหม หลัง สี่ ตัวนิติพงษ์เสลานนท์ สุพันธ์ทองสง เอเวอร์ตันกอนซาเวส พีรพัฒน์โนชยา กลาง สาม ตัว ปลกเกล้าอนันต์ ทศวรรษลิมวรรณเสถียร บาเซลจาลาดี ส่วนสามประสาน ลุงรัตน์ภูมิจันทึก วิลเลียมโมตา และมามุสดาฮัดดา ผลจากการวิเคราะห์ของเกมคู่นี้คาดว่าทั้งสองทีมจะมาเน้นคลองบอลบุกเจาะทั้งริมเส้นสลับบอลทะลุช่อง และอาศัยจังหวะผิดพลาดของกันและกันโจมตีเร็วตามสไตล์ของทั้งสองทีม ในทางด้านของการท่าเรือนัดก่อนก็ทำศึกบิ๊กแมตช์แพ้บุรีรัมย์ในช้าง เอฟ เอ คัพมา ทั้งๆที่พวกเขาพักตัวหลากหลายคนในเกมที่แพ้สุโขทัยในลีกเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ก็ต้านทานความแข็งแกร่งของบุรีรัมย์ไม่ไหว จนต้องร่วงตกรอบไป ซึ่งรูปเกมในนัดนี้พวกเขาก็ถือว่าไม่ได้เล่นแย่อะไรมากมายนัก มีจังหวะสร้างสรรค์โอกาสทำเกมหลุดเข้าไปยิงอยู่หลายลูก แต่ก็จบสกอร์ไม่คมกันเอง ทำให้ท่าเรือต้องเร่งกลับไปจูนเรดาร์การจบสกอร์กันอย่างหนัก ถ้าไม่อยากยิงนกตกปลากันเหมือนนัดก่อน และเกมนี้ท่าเรือต้องทำศึกบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งนัดกับทัพแข้งเทพ พวกเขาจึงต้องยกระดับการจบสกอร์ให้คมกว่านี้ หากหวังจะเก็บชัยชนะเหนือแบงคอก และส่วนของแบงคอก นัดก่อนพวกเขาก็ไม่ได้เจองานยากอะไรนัก หลังบุกลงใต้ไปเก็บชัยชนะเหนือนครศรีธรรมราชผ่านเข้ารอบต่อไปในช้าง เอฟ เอ คัพ แถมนัดดังกล่าวพวกเขาก็ได้จัดการพักนักเตะตัวหลักไปหลายราย เพื่อเก็บความสดไว้สำหรับนัดนี้โดยเฉพาะ ต่างจากท่าเรือที่จัดทัพชุดใหญ่ในนัดพบกับบุรีรัมย์ทำให้แบงคอกจึงมีความได้เปรียบในเรื่องสภาพร่างกายของนักเตะในนัดนี้ แถมฟอร์มตอนนี้แบงคอกก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง พวกเขาจึงมองเกมบิ๊กแมตช์นี้เป็นหลัก และหวังจะบุกมาคว้า สาม แต้มในถิ่นสิงห์เจ้าท่าให้ได้ เพื่อที่แบงคอกจะทำแต้มแซงขึ้นไปยึดจ่าฝูงของตารางในลีก แต่การจะเก็บชัยชนะเหนือท่าเรือถึงถิ่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เกมนี้จึงเชื่อว่าด้วยความที่เจ้าบ้านท่าเรือเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างดุดันร้อนแรง ประกอบกับท่าเรือยังไม่แพ้ใครในบ้านในฤดูกาลนี้ และแบงคอกก็ยังคงอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดไร้พ่ายมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลจึงยากที่จะหาผู้ชนะได้ นัดนี้จึงมองว่าจะเสมอแบ่งแต้มกันไปแบบสุดมัน สอง ประตูต่อ สอง ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ